มันบ่แม่นปลาขาวเด้สิมาอะไร ปลาซิวเด้
เอ้าเฮ็ดจังได๋ปลาซิวมันก็ไหลคือกับปลาขาวตัว
พี่น้อง จอดรถครับมื้อนี้ครับมื้อนี้งานครับผมงานเบิดครับมื้อนี้ครับจอดรถพักผ่อนครับผม เดี๋ยวสิมาหาแนวกินครับมื้อนี้ พูนแม่โคจอดจะพูนครับพูน อันนี้ก็สิมาหาปลาซิวน้องพ่อใหญ่ ปลาซิวหลายพุ่นวะ ใส่มองเอาปลาซิวอยู่นี่เลยนี่ มามือแรกครับเอารถมาจอดนี่ปลาซิวมันแตกโคบโคบแตกโคบโคบอยู่นี่ครับแม่เป็นฝูงอยู่ ได้ให้เบาบอมครับ เอา ไม้ไผ่ขึ้นก่อนเลยใส่ม่วงเอามึงจะละครับมันเรียนไหมปลาซิวไหม
บ่เรียนแล้วมันลอยเอา
โอ้โหมันลอยโอ้โหมันบ่อน เอาไม้ขึ้นเลยบ่เด้อเฮ้ยจังไดขึ้นแค่นี้บ่
เอา พาไปหนีแล้วก็ไล่เอา
เออ ให้มองเด้ มองไม่มองบอมซื้อมาว่านนี่ปัญหาปลาซิว นี่แหละครับทีมงานครับ
ถ้ามองไม่ก็
ส่วงพักรถครับแลนสองคันครับมือนี้ครับผม
ลงทุนครับของใหม่
ของใหม่ยาวบ่
บอกเขาน่ะใส่ใจได้ขโมยใส่มองได้ปลา
อีหยังมองวะนั่น
10 เมตร
มองให้ขึ้นหน่อยเด้ มองปลาซิวสิ
มองปลาซิว
5 เมตรบ่
นี่แหละเขาว่าใส่ใจได้แค่มองใส่มอง
ใส่เจได้แค่มองวะใส่มองแค่ได้ปลา ครับพี่น้องมือนี้ช่วงจอดรถพักรถครับผมน้ำแรงครับ ปุ่นครับปุ่นครับปูทวด ปูนปูทวดจอดอยู่ปุ่นครับปุ่น
5 เมตร
นี่ปูทวดจอดอยู่นี่ครับ โอ้ยบ่ได้ไม่กันสันมาครับพี่น้องเลยครับ สันโพด
ชั่วโมงก็เชียร์จักร้อยหนึ่ง
อันนี้370ตา
พอซื้อ
ให้มึงตาทีตาห่างมึงมามึงไกลๆมึง
มองปลาซิวใส่ตรงไหนก็
นี่เลย
สมัยก็ถือปลาซิวเลยเนาะมองปลาซิว
เอา
ฉันถือปลาคอยาวเด้เขาบอกมองปลาซิว โอ้ยขักสุดยอดเลย
เอานี่ออกบ่เดี๋ยวปานบ่หัวของใหม่
เออแมนไม่ต้องออกหรอกของไม่เอาออกเห็นยังมันปลาสิหมูของไม่ เห็นของไม่ก็สิมาติดตัวคือคนตัว
วางปั๊บเอาติดเลย
ปลดยังไงนี่
พอดีเลย
ปลดหัวมันอยู่นั่นแหละ
เออ
นี่ทางนี้เออ
ปลดได้ไปเยอะ
แกอะไรนะ
ตัด
หางมันนี่
ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง
กันไกลมีโอ้กันไกลอยู่ในรถ
เอ้ยลูกมองไม่นี่จังไรเราใส่เป็นบ่
ตัดใส่เครื่องนึงบ่ใส่เบิดเลย มันยาวเด้นี่
10 เมตร ถ้ามันประมาณ
มือประมาณ50เลยนั่นผมว่านี่
5 เมตรมั้ง
ใส่ออมสะโรไปยัง
โอ้ลำบาก
ตัดใส่เครื่องนึงอะไรบ้าง
พอดีเลยแหละจากนี่ไปนู่น
บ่ เออใส่ยักไปยักมาเอา
พอดีเลย
ขั้นแล้วครับพี่น้องครับ
ขั้นอยู่บ่
อะไร
มันมีหอยขั้นดอกน้ำ หอยขั้นจะมาจากไส
มาใส่ไม่ได้น้ำหรอก
เอออันนี้น้ำมันคือพอใหญ่แต่ก่อนไอ้บงนี้ขุดจักปีละ7 ปีแล้วบ่
โอ้หลายปีแล้ว
โอ้ย10 กว่าปีแล้วนี่คุกนี่
บ่
หลายปีแล้ว
อ๋อครับโอ้
ตั้งแต่ โอ้
สมัยไหนหรอก
เกิน10 ปี
ครับ
ตั้งแต่ผม
มันจน มันไหลน้ำมัน
ตอนแรกตอนผม ตอนนั้นผมยังไม่เป็นผู้ใหญ่หนูผู้ใหญ่ผมเป็น10
แต่ก่อนมันลึก
ปีมาก่อนนะ
บ่ครับ
สองสมัยนี่
สองสมัยผมเป็นสองสมัย โอ้ประมาณเกือบ20นะนี่
นี่นะขุดสระนี่นะ
ครับ
แต่ก่อนขุดนี่ลึกเลยบ่
ประมาณเกือบ20ปี
โครงการเขามาขุดให้
นี่นะโครงการนี้นะ
หรือ ทหารน่ะ
อ๋อสระโครงการทหารมาขุดเนาะ
ขุดฟรี
ว่าเมื่อตรงนี้ไม่ได้หรอกไว้หรอก
อ๋อขุดฝูแล้วทีนี้ไอ้น้ำพวกทรายข้างบนจ
เราเห็นหรอก
สายนี่แหละมันไหลนี่แหละ
าก ไหลมาจากเนาะจากภูเขานองถึงไหลมาทราย
ถ้าขุดลึกยังมีทราย
มันไล่จากนู่นจากนี่
มึงแต่ละครับขุดลงเกือบ2 เมตรครับผุนกับบุหนาบอบงขุดครับผุนลง2 เมตรครับไม่ใช่ทรายข้างล่างเลยครับผม ดงดินทรายนี่ครับพี่นี่พี่น้องนี่ดินงามแห้งครับ
อ้าวไม่ขาดหรอก
โอ้ดินสุดยอดเลยดิน
ใครอยากได้ บอกเลยเด้อ
ตอนนี้มีดอยู่นี่
พยักได้ครับตามยะทางครับแล่นได้แค่บ้านเขาบ้านซื้อแล้วครับสันไปแถวบ้านเท่ากับโอ้ยบเรียนเลยครับ
อืม
เอามีดตัด
เอา ตามบังขาดก่อน
เออ
ฉันมีตามบังขาดแขวแหนเอา อู้กุบ โอ้ยปลาคอ
ปลาคอยมีเยอะ
ปลาช่อนปลาช่อนปลาขอ บ่ต้องใส่แฟบใส่โลดนี่ก็ถือดอกปลาซิวมองปลาซิวเนาะ ถือปลาอื่นหามเอาดิ เอาครับพี่น้องไปใส่แล้วครับ
ขาเบิ่งเด้อ
เนี่ยเราลึก
ขาเบิ่งเด้อมันถือ
มาเพลท ไปดูแล้วมันจะติด
เบิ่ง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 วะ
พุ่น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  ยังก็ซื้อนี่
ตาบ้องไงเนาะตาบ้อง
บนบอมรักพุ่นรักเงามาเลย
พบในบ้านเตงเนงในบ้านตามสด ข้างในจับเลยกี่ที่เตงเนงเจริญ บ้านตามสดมาใบบ้องใบข้างใน
เอา
ที่เราคนนี้
ขั้นมาเยอะ
คิดว่านะคิดว่าสิขั้นนะ
บอกขั้นดอก ขั้นลงก็ได้เก่าเท ลึกวะ จมแห้งวะ
นู่สบายสบายแล้วนู่นเรา
ปล่อยเลยมันลอยรถ
สันนี่ตัวนี้น้องมองเนาะ
สัน
นี่เนี่ยนู่นเริ่มนี่ดันนู่น
โอ้สันเขาเอาดอกไล่เอาสมันนะ โอ้มันจะเงา เดี๋ยวดึงไหมนะไหมเดี๋ยวดึงไหมดึงไหม
ขนมสาย
ปาดดินเลยดินเลยน้ำดินเสี้ยวอยู่นั่น
เบิ่ง
สันขยาว
เฮ้ยเจียนขาดแล้ว
กระโดดขึ้นโคกก็มี
เฮ้ย ครับเริ่มถือแล้วครับเริ่มมาแล้วครับ
ถึงแล้ว
ไล่ผมเลยไล่จัดเอานี่ไล่
บ่มีอะไรเดี๋ยว
ซิวอู้อู้อู้ นั่นเห็นบ่ได้ยินเสียงซิวอู้มันก็ติดแล้วนั่น เอาให้มึงบาดแรกมันไปอยู่ แม่นรุดแล้วบ่นั่น เอาพอได้อยู่
ปลาซิวไหม ซ้ำปลาขาว พอได้
ใส่2 บาทก็ได้3 บาทได้ดอก เป็นในคนหมานี่คนเป็นในม่วงหรือเป็นในคนอยู่ใส่นี่ เป็นในคน <laughs> หมานอยู่หมานอยู่ สั่นออกจังหน่อยนั่น ว่ามันแตกโขบเป็นอะไรเนาะ บัดนี้ใส่อีกไหมภาคกลางหรือบัดนี้ พุ่นอีกาห้องตากินแล้วพุ่น ใส่
พอได้ครับ
โอ้พอได้อยู่ใส่อีกบาทพอได้อยู่ปลาซิว ก็ได้ก่อยปลาซิว
ยังแข็งอยู่ มองนี่นะ ยังใหม่
อันนี้แบบ
ใส่ ถึงแล้วต้องใส่แฟบก่อน
แม่น
พยายามให้มัน
ให้มันนิ่ม
แฟบมีป่ะล่ะ
มี
ก็ต้องสั้นโขลงตัวมันบ่
น่าจะดูดัก
ทำนี่ดิ
เออเบิ่งตาปลาซ้อน
หน้าตา
นู่นนู่น
ตัวใหญ่เด้
ใหญ่กว่าปลาซิวอ่าวใหญ่เลยมึงก็เขามีตัวใหญ่ปลาซิว
ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่มันไม่ใช่ปลาซิวหรอกมันมา
ปลาซิวมีตัวใหญ่เนาะ
พ่อปลาซิว
ปลาซิว
เฮาไตรเรตา
อันนี้ไตร
ฮะ
นี่นะเดี๋ยวไตร
เย้มันบ่ทันเดนี่เนาะ
ประธานสนามกลาง
เป็นจังหวะที่อัดดิ
เป็นเม็ดว่าที่ไตรไตร
ก็ซิวอ้าวบ่นี่บ่
สิวอ้าว
เออหน่อย
ซิวอ่าวใหญ่
ซิวเอาเหรอเป็นเม็ดว่าเต้
ปลาซิวตัว
ปลาซิวมันตัวมันเล็กเล็กกว่านี้อีก
ตัวนี้ปลาซิวอ่าว
เออ อันนี้มันใหญ่
ไป
ตัวซิว
นี่อันนี้ดะเขื่อน
ตัวสำนีว่าไง
นี่ดะเขื่อนเฮ้ยไปไล่อะ
เอาสวัสดีก่อนครับเดี๋ยวใส่อีกบังหนึ่งครับผม
เดี๋ยวพยายามกับพักก่อน
เกียนบองใส่ไหมครับใส่ตรงกลางวะนี่
เนี่ย
ก็น้องไอ้
ไม่ใช่รุ่นนี้นะรุ่นคอยาว นี่มันอยู่ตรงนี้มันขุดได้ครึ่งหนึ่งนี่นะมันอยู่ข้างบนนี่ มันได้ครึ่งหนึ่ง ครึ่งสระนะ ซีกหนึ่ง คอยาวว่าเนี่ยไกลที่ไหนดู ครึ่ง
เอาบอมไปตะคือแล้วบอมใส่ ไปมานึกเอาดอก
ว่าเอาเวงหน้าเวง
ไปกินที่อะไร
อันนู้นไหอันนู้นเมื่อแต่มีชั่วที่นี่ชั่วที่ไหนนี่บ้านเปียกกันนาว ว่ามีหนักเลงกันเนี่ยสิ
ไปบนเม็ดของเราหนุ่มให้ค่ะ
ก็บอกสะพาน
ไม่
เป็นโคตรงานผม
ยับฟังฝุ่นออกอีก
ใส่ได้ร้อยเลย
มองนี่มัน
ว่าเมียโทรมา
ประมาณ
ว่าไปโทรมา รับให้แน่ บอกว่าใส่มองอยู่อย่ามายุ่ง
โอ้โหขึ้นเสียงขึ้นเสียงอีก
กำลังคันอยู่ด้วย อย่ามายุ่ง
อย่าบอกมัน
เดี๋ยวอะไรจะเข้ากัน
เพิ่นบ่มั่นใจไผเพิ่นลงเองเลยครับนี่เบิ่งมองเอง
จอได้ดู
บ้า
จอเราไปคลายนะจอ
พุ่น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 
ลงเองครับว่าสิหมานว่าหมาน
เออเบิ่งติล่ะ
แต่โคกซิ่ว
ถือไม้ไล่เอาจังสิได้
อู้ช่วย
พุ่นโอ้ยโอ้ยโอ้ยเนาะ
เอานั่นแหละเอาตามนี้แหละ
เฮ้ย ชิว
สู้ไป
หาอะไรปลา
ไล่ไก่ขึ้นไล่ปลาซิวเยอะ ชิวชิวว่าซั่น
สักไกลจะซิ่วละ
บ่ จักสิได้หลายบ่รอบนี้
อู้แต่โคงนี่แม่แต่โคงอยู่นี่
เออพุ่นพุ่น
มันโมเมนต์ปลาขาวเด้จะมาอะไร ปลาซิ่วเด้
เอ้าไม่เป็นไหนปลาซิวมันอะไรคือกับปลาขาวตัว
เออ
ปลาซิวมันจะเล่นคือกัน
ก็ว่าหม่องนี้มีปลาคออยู่เลยเนาะ
โอ้ถึกเริ่มถึกแน่ตัวนี้
มีปลาคอบ่บ่เฮง คิดว่ามีปลาคอบ่
ฮะ
คิดว่า
คิดว่ามีอยู่
<laughs> คิดว่าเซียนบ่
เออ ไป
ไป
อู้
คุณบ่มีหยังไว้ล่ะครับสิไปซอยว่าซั่น
มาเบิ่งซื้อ
เออเห็นว่าบ่พอตาว่าซั่น
เอาพอไหม
<laughs> เห็นว่าบ่เห็นว่าบ่พอตาว่าซั่นสิลงเองว่าซั่น
บ่ทันกิน
อืม เฮ้ยบ่ซ้ำไข่หำนี่ครับ
งานนำกินกิโลเอียโต
โอ้พอได้อยู่วะนี่
ไปเอาและบ่ เขาและบ่ โอ้ผุ่นเป็นแผงเลย
เอายกแท้อะไรไปทันอ้อมอยู่
มันถึกล่ะ อย่ามันหลุด
เอามาโชว์เบิ่ง
เดี๋ยวหมานอยู่แล้ว
อะไรไปทันอ้อม
ไปสองสามเที่ยวไปบุญที่บ้าน
เพิ่นว่าเพิ่นสิก้อยแซ่บๆเพิ่นว่า ก้อยใส่หมดแดงแซ่บๆ
เออมันเบะหมูถ้าโยนกรองเนาะ
น้ำไปตามมีปลาคอดีเนาะ
มีวะปลาคอน้ำบ่อน
เบิ่งมันบ่อนอยู่ไหม เอาแหวานงมนี่โอ้คัก
โอ้
โอ้โอ้รอบนี้คือ
โอ้ได้อยู่10 กว่าโต
ไข่แน่รอบนี้
พอได้นี่อยู่พอได้ ขัวอยู่
ผู้ใดมาขุดหลุมยังไงนี่ ผู้ใดมาขุดหลุมยังไงนี่ ขุดหลุมดักปลาคอบ่เข้าใจได
เฮ้ย
นี่ไหม
โอ้โหโถมันจะคว้างว่ะ เห็นหลุมมันจะรับปลาคอนะ
โอ้ว่าสิดักปลาคอพี่น้อง
โอ้ครับพี่น้องก็ได้อยู่
<laughs> นี่เบิ่งโอ
ครับโอ้
้ เบิ่ง ตัวใหญ่ดีครับ
ปลาซิวเอา
ปลาโถ
ไปปลดมันถึง
ไป
จักตัวโอ้พ่อ
พ่อปนครับ
เสร็จโอ้มันปนอยู่บ่ปลาซิวมันจะก่อยจ้ะเนาะ ปลาซิวบ้านเจ้าบนบ่
พ่อปน
ผมพญายเราหาฟืนหาไฟทาละ
พื้นไฟแล้ว
ครับ เฮ้ยผู้ใดมา มันเขามันอื่นมันนำคนดินแล้วบ่นั่น ว่าจังนั้นครับเนาะ โอ้เขามาดินครับโอ้ครับพี่น้องคลิปนี้จบนี้ครับผม พอดีเขามาเอินไปคนดินแล้วครับอีกสี่เที่ยวครับ คลิปนี้จบนี้ครับผมครับพี่น้องครับผมครับผมนี่แหละครับช่วงว่างเวลา เฮ็ดงานครับก็เลยนี่ครับผมเดี๋ยวครับไปคนดินครับผมสี่เที่ยวมาแล้วครับผมครับพี่น้องครับผมครับสวัสดีครับติดตามคลิปต่อไปครับผมครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับไร
ครับเนี่ยอยู่
ไม่ครับอยู่แล้ว
ครับรวมครับ
ก็ของมันใหญ่ครับ
<laughs> เอาละ
ของมันใหญ่มันเลยครับ
ปลาซิว